สวัสดีครับผมวันนี้มาทำอะไรนะฮะ วันนี้มารีวิว Toyata Gazoo Yaris นะฮะ อันนี้เป็นรถรถที่แข่งจริงๆนะครับ search ใน Google ได้นะฮะ ย่อสเกลมาในเรือในรูปแบบของ Mini โฟร์ Wheel โครง เอ็ม เอ นะครับผม อันนี้เป็นรหัส หนึ่งแปดหกห้าสี่ นะฮะ ก็ สวยงามตามท้องเรื่องนะฮะ น่าจะเป็นคันที่สองที่ออกมาจากซีรีส์ของ ยี่ห้อ ของ Toyata Gazoo นะฮะ ก่อนหน้านี้ก็มี คันหนึ่งนะครับ เป็นพวกบอดี้ใสนะฮะ เป็นรถแข่งจริงนะฮะ อันนี้มีอะไรบ้างนะครับ ก็โครง เอ็ม เอ นะฮะ บอดี้ของ Yaris นะฮะ ล้อธรรมดานะครับ ไม่ใช่ออฟนะฮะ ชุดเฟือง เอ็ม เอ ยางนิ่มธรรมดานะครับ แล้วก็ part เอ็ม เอ ดำนะฮะ แล้วก็สติกเกอร์ ตาม step ครับ อลังการงานสร้าง แปะทีปาดเหงื่อนะฮะ อันนี้มีอะไรบ้างนะครับ ในการทำสีนะฮะ ก็ มีจุดทำสี ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็จะมีจุด เอ็กซ์ สิบแปด ก็สีดำนะฮะ ส่วนใหญ่จะเป็น จะเป็นการทาสีดำ ก็จะมีตรง สปอยเลอร์นะครับ แล้วก็ด้านหน้านะฮะ ประมาณนี้ โอเค แปะออกมาแล้วจะเป็น ประกอบแปะสติกเกอร์รูปแบบทำแล้วจะเป็นอย่างไรมาดูนะครับ อันนี้ผมจะขอทำสีในส่วนที่มันทำง่ายๆนะฮะ จะได้ ไม่ยุ่งยากเกินไป โอเค ไปดูกันดีกว่า เสร็จเรียบร้อยนะฮะ สำหรับการประกอบโครง เอ็ม เอ นะครับผม อันนี้ก็ ถ้าใครประกอบไม่เป็นผมมี list ไว้นะฮะ ใน playlist ของ Mini โฟร์ Wheel Basic นะฮะ เป็นการประกอบตัวโครง เอ็ม เอ นะฮะ ว่าตรงไหนใส่ยังไง อันนี้ก็เป็น Open เป็น Unboxing Review ผมก็เลยไม่ทำให้ดูว่าประกอบ เอ็ม เอ เป็นยังไงเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ เอาล่ะ ต่อไปเรามาทำการ ติดสติกเกอร์กับทำสีรถบางส่วนกันดีกว่านะฮะ ว่าออกมาจะเป็นยังไง อ่า ผมบอกก่อนว่าผมอาจจะไม่ได้ทำตาม คู่มือเป๊ะๆนะ อาจจะพ่นสีแค่บางจุดที่มันพ่นง่ายๆนะฮะ ส่วนจุดไหนที่พ่นยากผมจะละเว้นไว้แล้วกันเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะฮะ ในส่วนของ body ก็เสร็จแล้วนะฮะ ทำเอาปาดเหงื่อเลย เยอะมาก ข้อแนะนำในการติดของตัว รถ Yaris นะฮะ ของของตัวกาโซ Yaris นั่นก็คือ เรียงลำดับการติดสติกเกอร์ดีๆนะครับ เพราะว่าบางอย่างมันจะซ้อนทับกันนะฮะ แต่ไม่เยอะเท่า อ่าโซนิก เอฟ เอ็ม เอ นะฮะ กับแมกนัมนะฮะ อันนี้ก็พอได้อยู่ โอเค เรามาประกบเข้ากับรถเลยดีกว่าเนาะ โอเคครับ เรียบร้อยสมบูรณ์นะฮะ สำหรับคลิปนี้ชอบถูกใจกดติดตามได้นะครับ สนับสนุนค่าอะไรกดสมัครสมาชิกใต้คลิปหรือว่าช่วยดูโฆษณาผมก่อนดูคลิปก็ได้นะครับผม โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ